สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ป้อมจะพาทุกๆท่านนะคะ มารู้จักกับอโกลนีมาที่มีสีเขียวนะคะ แล้วก็มีลายประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่าเพชรสามสีนะคะอโกลนีมาเพชรสามสีค่ะ ลักษณะใบเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีสามสีอยู่ในใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นสีเขียว แล้วก็สีเขียวมิ้นท์ค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ บริเวณลำต้นเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเรียกว่าเพชรสามสีนะคะ บางท่านเนี่ยถ้าได้ลายสวยๆนะคะ ก็จะมีลายสีเงินๆเนี่ยออกขาวๆแบบนี้ค่ะ ผสมกันแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เส้นกลางใบเขานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะ ลองดูกันค่ะ เผื่อใครมีต้นไม้ต้นนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะได้รู้ชื่อของเขานะคะอโกลนีมาเพชรสามสีตัวนี้นะคะ มันจะเป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ฟอร์มต้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ นี่ค่ะ เป็นแบบต้นอวบๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วงชั้นของต้นก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นต้นตรงนะคะ เพราะว่าอโกลนีมาเนี่ยมันจะมีหลายแบบเนาะอโกลนีมาบางทีบางสายพันธุ์มันก็จะออกเลื้อยๆนะคะ แต่ตัวนี้ฟอร์มก็จะเป็นฟอร์มตั้งนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆ ตัวที่มันเป็นแบบสีแบบเขียวๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะคะ แต่จะไม่ชอบอากาศเพราะช่วงที่มันแบบอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูแลความชื้นนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ชอบอากาศ ออกแนวแบบอบๆนิดนึงอะค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของแสงนะคะ ในเรื่องของแสงเนี่ยเราก็วางไว้ในบริเวณที่มีร่มลำไรก็ได้ค่ะ หรือว่าจะมีแสงเข้มนิดนึงก็ได้ค่ะ ถ้าเราวางอยู่ในร่มเนี่ยเขาก็จะออกใบสีเขียวเข้มๆแบบนี้ แต่ถ้ามีแสงเยอะๆนะคะ เดี๋ยวตัวสีเขียวจะ drop ลงไป แล้วก็ตัวพื้นสีที่มันเป็นสีเงินๆนะคะ มันจะชัดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็ลองไปปรับกันดูนะคะ วัสดุปลูกก็ง่าย ๆเลย ขอให้น้ำผ่านได้ง่าย ๆนะคะ เนี่ยค่ะ แบบว่าไม่แฉะจนเกินไปนะคะ ไม่ชื้นจนเกินไปนะคะรดน้ำก็ 2-3 วันรด1ครั้ง ดูจากวัสดุปลูกว่าแห้งหรือเปล่านะคะ ถ้าแห้งแล้วก็เติมเลย ปุ๋ยก็ใส่บำรุงสัก 2-3 เดือนต่อ1ครั้งก็ได้นะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราสามารถใส่ได้ทุกเดือนนะคะ เป็นพวกมูลไส้เดือนก็ได้ค่ะ แล้วก็พรวนดินเข้าไปนะคะ ในเรื่องของลักษณะใบพวก วัดที่เป็น ศัตรูพืชต่างๆ ก็ไม่ค่อยมีค่ะอันนี้เลี้ยงง่ายค่ะ แล้วก็โตไวด้วยเพราะเป็นไม้สีเขียวๆนะคะ นี่ค่ะ ลองดูนะคะ เผื่อที่บ้านมีจะได้จำชื่อถูกค่ะอโกลนีมาเพชรสามสีค่ะ